สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรัก และก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนามิถุน ในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน channel นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราลองไปนะคะ อัปเดต Energy ของชาวมิถุนจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในช่วงนี้ Seven of Swords The Magician Six of Cups Eight of Pentacles Queen of Swords คุณเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนะคะ ในเรื่องของความรักที่มันมีในเรื่องของการปิดบังซ่อนเร้นนะคะ หรือว่าอะไรที่ การโกหกหลอกลวงอยู่หรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะคะ หรือว่าคนเจ้าชู้อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็คุณมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะต้องตัดสินใจบางอย่างนะคะ ให้เด็ดขาดลงไปนะคะ คุณคิดว่าคุณจะต้อง เลือกในความสัมพันธ์ที่มันมีความมั่นคงนะ ถ้าใครบางคนอยากที่จะ ให้ความชัดเจนนะคะ ใครบางคนอยากที่จะให้ ได้ความสัมพันธ์เนี้ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เขาจะต้องให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีการที่ได้ห่างกันไปเนาะ แต่คุณก็ยังมีความรู้สึกคิดถึงเขานั่นแหละ เพียงแต่ว่า คุณคิดว่าคุณต้อง ตัดสินใจให้แน่นอนกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ คุณคิดว่าจะต้องเลือกตัวเองนั่นเอง เพราะว่า คุณน่าจะ ไม่ขออยู่ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่มันดูคลุมเครือนะคะ ไม่ชัดเจน ไม่พร้อมนะคะ หรือว่าแม้แต่มีอะไรปิดบังก็ตาม ต่อไปเราไปดู energy ของเขาคนนั้นบ้างนะคะ energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดเขาคนนั้นเป็นอย่างไร energy เขา The Wheel Eight of Swords Eight Eight of Wands นะคะ แปดไม้ Nine of Cups Nine of Wands นะคะ แล้วก็แปดถ้วย เขาเป็น energy ของชาวธาตุน้ำที่โดดเด่นนะคะ มีนกรกฎพิจิกนั่นเอง มันเป็นเรื่องราวที่เอ่อเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง นะคะ ตัวเองเนาะเขา คุณมีความรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็ เขาอาจจะมีกำแพงกับคุณ สร้างกำแพงกับคุณนะคะ แล้วเขาก็ จู่ๆอาจจะหันหลังจากคุณไปนะคะ หรือเขาอาจจะมีความ อาจจะ ขอห่างจากคุณสักพักหนึ่งอะไรแบบนั้นนะคะ เขามีความรู้สึกว่าคุณยังไม่ใช่คนสำหรับเขาอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ เขาเหนื่อยกับเรื่องราวของการที่จะต้อง มามี ความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวงหึงหวงอะไรพวกนั้น นะคะ เขาเคยที่ อาจจะ มีเรื่องของ การที่จะไปเริ่มต้นนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์อื่นๆหรือว่ามีในเรื่องของตัวช้อยตัวเลือกนั่นเอง นี้เราลองไปดูนะคะว่าในสถานการณ์และแนวโน้มนะคะจะเป็นอย่างไรเนาะ Knight of Wands นะคะคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนั่นเองอคุณรู้สึกทั้งรักทั้งโกรธนะคะคนคนนี้เนาะเขาทำเรื่องบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกโกรธเขานะคะแต่ว่าคุณก็คิดว่าโอเค ลึกๆแล้วอ่ะคุณก็ยังมีใจที่ยังรักเขาอยู่เพราะว่าคุณอาจจะคิดว่าโอเคมีเขานี่แหละนะคะที่มัน เข้ากับคุณได้ในหลายๆอย่างนะคะในเรื่องของความรักความมี passion อะไรแบบนั้นนะคะเคยลุ่มหลงกันมากๆเลยตัดเท่าไหร่ก็ตัดไม่ขาดอาจจะเคยมีการที่จะต้องได้เคยห่างกันไปแล้วเลิกรากันหลายครั้งอะไรแบบนี้นะคะแต่ก็ ยังวนเวียนกลับมานะคะนี่ก็คืออาจจะเกี่ยวข้องกับ <coughs> มังกรนะคะแล้วก็มิถุนนั่นเอง The Lovers เนาะเนี่ยมันเป็นเรื่องราวบางทีมัน มีเรื่องของคนอื่นนะคะเอ่อเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้หรือว่า treat เป็นตัว choice ตัวเลือกในความสัมพันธ์นะคะมีเรื่องราวเอ่อของ เอ่อความ toxic ในความสัมพันธ์ด้วยนะคะความสัมพันธ์ที่เป็นพิษมีเรื่องราวของความทุกข์ความเศร้าเข้ามานะคะในความสัมพันธ์ เรียกว่าสามวันดีสี่วันไข้อะไรแบบนั้นนะคะเพราะว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับ ในสายตาของคุณแล้วนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเจ้าชู้หรือว่ามีคนคบคนคุยเยอะแยะมากมายอะไรแบบนั้นนะคะแล้วก็ เขาต้องการแสวงหาส่วนสิ่งเติมเต็มอะไรต่างๆนั่นเองซึ่งคุณก็พยายามในความสัมพันธ์นี้มาพอสมควรแล้วนะคะพยายามที่จะ ดึงความสัมพันธ์เนี้ยให้มัน มีความ มีความสุขมีความเป็นไปได้มากขึ้นอะไรแบบนั้นนะคะแต่ว่า เขาเลือกที่จะเดินห่างออกไปนะคะหรือว่าเลือกที่จะแบบขอพื้นที่ส่วนตัวอะไรแบบนี้เนาะ คุณก็ยังอยู่ในสถานะที่รอดูเขานั่นเองนะคะรอดูแล้วก็ เราค่อยเลือกตัดสินใจเอาว่าจะเอายังไงแต่ว่าเหมือนกับคุณก็ยังมีความรักในการรอคอยอยู่ตรงนี้ นะคะแล้วก็คุณมีความรู้สึกว่า เขาก็ยังเป็นสิ่งที่แบบ <coughs> ทำให้คุณมีความสุขอะไรแบบนั้นนะคะคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่มีวัยที่แตกต่างจากคุณได้นะคะในขณะที่คุณเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่ารอคอยใครคนนี้อยู่นะคะแต่ก็มีคนใหม่ที่อยากจะเข้ามานะ อยากจะเข้ามาหาคุณอยากจะเริ่มต้นกับคุณนะคะแต่ว่าคุณนะก็ยังเหมือนแบบเออยังรอคนนี้อยู่รอคนที่เขาเดินจากคุณไปอยู่นะ แต่ว่าเมื่อคุณรอไม่นานเนาะ เขาได้สืบส่องเรื่องราวของคุณนะคะ ว่าคุณเนี่ย สามารถที่จะเหมือนมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองอะไรแบบนั้น แล้วเหมือนกับมีคนที่เข้ามานะคะ หมายปองคุณอะไรแบบนี้ เขาก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าอยากที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณนะในช่วงนี้นะคะ ก็เลยมีลักษณะของ คนเก่าคนใหม่เข้ามาวนเวียนในชีวิตคุณนั่นเอง เอาละนี่ก็คือเรื่องราวนะคะของชาวมิถุน ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าข้อความในใจของเขาคนนั้นเนี่ยเขาอยากจะบอกกับมิถุนว่าอย่างไร เขาอยากจะบอกว่า if I know then I know now I would not let you go ถ้าเขารู้ว่าเออ การที่เลิกลาห่างหายไปจากคุณเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เขารู้สึกกระวนกระวายเศร้าเสียใจอ่ะ เขาก็คงจะไม่ทำในตอนนั้นเนาะ แสดงว่าเขาค่อนข้างจะคิดได้แล้วนั่นเอง It's too hard to keep pretending เขาอาจจะแกล้งทำเป็นไม่สนใจคุณนะคะ หรือว่าแกล้งปล่อยสถานการณ์ไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันก็ยากที่จะทำเช่นนั้นนั่นเอง เขาอยากที่จะ action อะไรบางอย่างนะคะ I know I made a huge mistake เขารู้ดีว่าเขาทำผิดต่อคุณ กับเรื่องราวในอดีตนะคะ เขาทำผิดต่อคุณ เขารู้ตรงนี้ดี I'm a better person because of you เขารู้ดีนะคะว่าเขาเป็นคนดีขึ้นได้เพราะคุณมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพราะคุณอะไรแบบนั้นเลยทีเดียว I still love you regardless เขาก็ยังรักคุณอยู่เสมอนั่นเอง นี่ก็คือความในใจนะคะของเขาที่มีต่อคุณ ต่อไปนะคะเราจะลองไปดูว่าแล้วเขามีความลับอะไรที่ซ่อนไว้ในใจบ้าง ความลับที่เขาซ่อนไว้ในใจคืออะไร I'm afraid to contact you นะคะช่วงที่ห่างหายไปเพราะเขาเป็นเดินคนเดินออกไปเองเขาก็เลยไม่กล้านะที่จะติดต่อคุณมา The timing just wasn't right for us เขาบอกว่ามันอาจจะยังไม่ใช่เวลานะคะที่ถูก ที่เหมาะสมสำหรับเราสองคนนั่นเอง I'm not available เนี่ยเขาอาจจะ มีใครบางคนนะคะมีตัวช้อยตัวเลือกอะไรต่างๆเนาะอาจจะไม่ได้สำหรับคุณคนเดียวนั่นเอง I look for you everywhere แต่เขาอะก็แบบเหมือนคิดถึงคุณนะเขาก็คอยสืบส่องเรื่องราวของคุณ คอยมองตามดูคุณในที่ต่างๆนะคะ หรือว่าคอยดูว่าคุณจะ ออนไลน์ในช่องทางไหนบ้างอะไรแบบนั้นนั่นเอง I'm so attracted to you ในที่สุดเนี่ยนะคะ ลักษณะของ Devil ก็กลับมานะคะ เขามีแรงดึงดูดกับคุณมากๆเลยนะคะ เขารู้สึกว่าคุณนะมีเสน่ห์ดึงดูดของเขาให้เขาอะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราไปดูเส้นทางแห่งความรักในครั้งนี้ของมิถุนจะเป็นอย่างไร เส้นทางแห่งความรักในครั้งนี้ Am I good enough นะคะ มีคนถามตัวเองว่า เอ๊ะ ฉันดีพอกับความสัมพันธ์นี้หรือเปล่าเนาะ Rewrite the story ความสัมพันธ์นี้เนี่ยจะได้มีการกลับมานะคะ ในการที่จะเริ่มต้นเรื่องราวกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ Lack of sleep มีคนคิดมากนะคะ แล้วก็นอนไม่หลับด้วยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความคิดถึงนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์ว่ามีลักษณะอย่างไร Leave it behind breaking the chain และ unstable relationship นะคะ ความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่นะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องราวที่มันแบบ เหมือนกับมีเรื่องราวของการที่จะต้อง <coughs> พังทลายลงง่ายๆ หรือว่าเป็นแบบเหตุการณ์ที่แบบไม่ได้คาดคิดกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ ขึ้นได้ง่ายๆเลยเนาะ มันเป็นอะไรที่ยัง ต้องก้าวข้ามฝ่าฟันกับอุปสรรครอบๆนะคะ แล้วก็ต้องทิ้งอะไรอะอดีตอะไรไว้ข้างหลังด้วยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูคำแนะนำจาก Angel จะมาให้คำแนะนำว่าอะไรนะ Angel บอกว่า stay optimistic about your love life <coughs> คุณอาจจะมีความรู้สึกที่ค่อนข้างจะ เป็นลบไปเยอะแล้วล่ะกับความสัมพันธ์เนี้ยเนาะความ toxic ต่างๆไพ่ก็เลยแนะนำว่าให้คุณนะคะมอง โลกในแง่ดีเนาะมองความรักในแง่ดีไว้ก่อนนะคะ แล้วก็อย่าไปเครียดกับมันมากนะ Pay attention to the red flag นะคะ แต่ว่าก็ยังให้คุณเนี่ยนะคะ สังเกตสัญญาณเตือน สัญญาณธงแดงนะคะ ว่ามันมีบางจุดเหมือนกันในความสัมพันธ์ ถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ มันยังมีตัวช้อยตัวเลือกอะไรเงี้ย ก็ให้เรามัดระวังตรงจุดนี้นั่นเอง ต่อไปนะคะ เราจะไปดูข้อคิดที่จะให้กับมิถุนคืออะไร สำหรับข้อคิดนะคะ Let universe surprise you นะคะ ก็คือให้ จักรวาลนะคะ เป็นคนที่เซอร์ไพรส์คุณเองเนาะ learn to wait เนี่ย อาจจะต้องมีการรอคอย นะคะ stop going back and forth back and forth นะคะ ก็คือบางครั้งคุณคิดว่า เออ เดี๋ยวจะเดินหน้า เดี๋ยวจะถอยหลังดีอะไรแบบเนี้ยนะคะ ให้คุณนะคะ หยุด หยุดนะคะ ยืนอยู่นิ่งๆ ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ แล้วก็ก้าวพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้านะคะ ถ้าหากว่าความสัมพันธ์มันยังไม่ได้ มีการแก้ไขนะคะ คุณอย่าเพิ่งเดินถอยหลังจากไปนะคะ คุณจะต้องรอวันเวลานะคะ ที่มันเหมาะสมก่อนนั่นเอง เอาละนี่ก็คือนะคะ ในเรื่องราวของชาวมิถุนนะ อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม subscribe และแชร์คอมเมนต์นะคะ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวเข้ามาได้นะคะ หรือว่าสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลเข้ามาได้เช่นกันนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จโชคดีในทุกด้านนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ